ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนนะครับ เมื่อนี้ผมก็จะพาไปชมเมืองตลาดเช้าเมืองเซโปนนะครับ ไปเบิ่งเพิ่นขายหมูกระท้อนะครับ ไปชมตลาดเช้านะครับว่ามีสินค้าอย่างหลายบ่นะครับช่วงนี้ บ่ได้มาดนแล้วนะครับ ไปชมบรรยากาศ เอ้า หมูกระท้อ ยังบ่เห็นมา นี่คือบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าเมืองเซโปนนะครับ ว่าสิพามาชมเขาขายหมูตลาดนะครับขายหมูกระท้อนะครับ มื้อนี้แม่ค้าขายหมูบ่มาเลยครับมื้อนี้ ก็เลยบ่ได้เห็นภาพบรรยากาศการขายหมูกระท้อนะครับนี่ครับ <laughs> เห็นแต่ ห้านเก่าเพิ่น มื้อนี้เพิ่นว่าหาหมูบ่ได้ว่าซั่น ก็เลยบ่ได้มาขายนะครับ เอาผมก็สิพาเขาไปชมเมืองตลาด ทางในล่ะครับเพิ่นขายสินค้าขายในอยู่ในกินนะครับ มื้อนี้บ่ได้เห็นหมูกระท้อนะครับ เอา พาไปชมเบิ่งสินค้าอย่างอื่นนะครับ เริ่ม ไปแต่พี่แล้วครับเริ่มไปตั้งแต่แม่ค้าขายปิ้งไก่ปิ้ง ตับพี่ละ นี่ครับแม่ค้าขายอย่างน้ออาหารตะสำเร็จรูปบ่ เออเป็นมก
อาหารธรรมชา
เป็น
ติ
อย่างนี่ซุปหน่อไม้บ่
โดย
โอ้ถุงละสิบพันสิบพัน เออครับครับ บรรยากาศนะครับ นี่แม่ค้าน้อยก็กำลังวางของโอ้แม่ค้าน้อย มาขายของ ครับ เป็นอาหารสำเร็จรูปแล้วนะครับสุกแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปชมทั้งพี่นะครับอันนี้ ขายอย่างน้อทางนี้น้อ
มีหลายอย่าง
นี่แต่ยังมงยังกันนี่
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้นี่ครับสมปลาน้อยบ่เนี่ย
แม่น
เออเป็นแต่แซ่บแต่สมผักเรากับนี่นี่ แม่เฒ่าเราขายอย่างน้อแม่เฒ่าน้อ
ลาบปลาลาบหมูอ่อมหวาย
ลาบปลาลาบหมู
หมกปลาแดกเทือง
เออ หมกปลาแดกเครื่อง
หมกปลา
หมกปลานะครับนี่ครับ
อ่อมมักมี่ซุปหน่อไม้
เออเออนี่ เนี่ยมันมีซุปหน่อไม้มีหลายอะไรอย่างนะครับนี่ครับ
ถั่ว หลายอันหลายอย่าง
เออ ลูกสาวขายซาลาเปาไปได้ไหนแล้วล่ะ ซาลาเปา ก้อน ปลาปลานะครับพอได้เด้อปลาน้ำเซโปนบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ย
ปลางามงามห้าสิบ
อันนี้ปลาอันยังก็เฮิ่นปลาขาวยังก็
ปลาตะกลางปลาป้าง
ปลาตะกลางปลาป้าม นี่ครับ
อันนี้พุทธสาว
ห้อย ฮะ
ตัวนี้พุทธสาวสามพุทธห้าสิบ
โอ้สาม
สามพุทธห้าสิบตัวนี้ฮะ
สามพูนห้าสิบ
โดยโดย
อืม
ซื้อซอยเดี๋ยวไป
ตัวนี้พูดแล้วเท่าไหร่ล่ะนี่
ตัวนั้นห้าสิบตัวใหญ่
พูดละห้าสิบ
แม่น
ผมมาเที่ยวผมอยู่ห้องพักครับผมมาหาถ่ายคลิป นี่ครับเนี่ยปลาครับหลายนะครับ ปลาน้ำเซโปนนะครับนี่ อันนี้เป็นเอ็ดไว้เลี้ยงไว้ไรไส้เลยอย่างงามๆเลยเนาะแม่ค้าเนาะ เลี้ยงเสื้อร้อยเลยนี่ครับพูดละ ห้อยละห้าสิบพันบ่ นี่ครับพอซื้อไปกินจะได้ครับนี่ครับ ผู้ใดมาเที่ยวเมืองเซโปนก็ มาได้นะครับเนี่ยยามมื้อเช้านะครับ ตลาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาแห้งเนาะแม่ค้าเนาะ ปลาแห้งกล่องละจักพันละแม่ค้า กล่องละสามพัน โอ้นี่ครับ
เก้าพันค่ะ
กล่องละสามพันนะครับ อันนี้ก็ปลาปลาปลา ปลาขาวเอ้ย โอ้ปลาอันนี้ปลายังก่อนนี่แม่ค้า ปลาปลา
ปลาเคิง
ปลาเครื่องไงบ่
แม่
อันนี้ปลาอีอีตูเอ้ยปลาโจกบ่
ปลาโจกปลา ในปลากำ
ปลากำเนาะปลาอีกำเนาะปลาโจกเนาะทางไทยเอิ้นปลาอีกำ อันนี้ปลา ปลาในนี่ครับ
ปลาในอันนั้น
โอ้ตัวนี้อะไรละสองโลกว่าบ่เนี่ย
ปลาเคิงสองโลอันนี้นะ
ปลาเครื่องนี่สองโลอืมครับโลเท่าไหร่ละนี่
แสนหก
โลละแสนหกครับนะครับ สองโลนี่ครับ ประมาณ สามแสนสอง ประมาณ ห้าร้อยนะครับนี่ครับ มาได้นะครับที่ตลาดนะครับตลาดเช้าเมืองเซโปนทั้งนี้ก็มีหอดหวายนะครับปลาแล้วก็มีหุ่นแล้วก็กำลังจัดอยู่หุ่นแม่ค้าแล้วก็กำลังจัดอยู่ปลายังเลยแม่ค้านี่
ปรากฏ
ฮะ
ปรากฏ
ปรากฏปรากฏโอ
ปรากฏปรากฏ
้ ปรากฏว่า
ชื่อละแม่
<laughs> นี่ครับ นี่ครับโอ้อยากซื้ออยู่ผมมาอยู่งานผัก อ้าวให้โชคให้หมานแม่ค้าเอ้ย เออปลาไม่ได้ตัวใหญ่ นี่หุ่น ปลาอีหยังอันนี้
ปลาโจกปลาโจก
ปลาโจกนี่ครับปลาโจกปลาโจกปลาในเนาะ นี่ครับ นี่ปลาเรา จะ ห้าหรือหกโลปลาโจกตัวนี้
ห้าโล
ห้าโลหกโอ้โลอะไรล่ะขายไม่ค่ะ โลละแปดสิบพันนี่ครับ ครับปลาโจกตัวใหญ่ปลาน้ำเซโปนเนาะ นี่ ตรงนี้หูอะไรเป็นห้อยเป็นห้อยเป็นห้อยไว้
โอ้ปลาน้ำซ้ายเสบางเฮง
เออเซบางเหียนเซโปนเป็นบ่ไหมค่ะ
โอ้เสบางเฮงแม่นแล้ว
โอ้นี่โอ้ปลาลายได้ครับน้ำปลาน้ำเซโปน
มันยามฮ้อนละปลาลาย
นี่ครับ มาได้ครับที่ตลาดเมืองเซโปนนะครับนี่ครับ มีปลานะครับหลายนะครับ
เด้อมาเด้
เอาขายหอมๆครับ
อ
มาทางแม่นี่เราขายอีหยังอันนี้
ขายข้าวต้มใบแพง
ข้าวต้มอีหยังก็เป็นจังซี่
ซื้อได้ไหมลูก
<laughs> แม่แม่
บอกคนแน่มีเอากองบ่
ข้าวต้มอีหยังผู้ใดว่าอยากเข้ากล้องผู้นั้นบ่ ย่านกล้องบ่
จานกองแล้ว
เอ้ยย่านอีหยังเนาะผู้จบผู้งามบัดนี้ก็เข้ารถแล้วเว้ย นี่อันนี้เราเอ็ดข้าวต้มข้าวต้มหัวงอกเนาะแม่อยู่บ่เขาเอิ้น
นั่นแหละ
นี่นี่ข้าวต้มหัวงอก ถุงละจักพันละแม่
เนี่ย ยี่พันยี่พัน
อ๋อ
ยี่พันยี่พัน
โอ้เราขายอย่างละสิบพันสิบพันนะครับเด้อนี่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 
จ้า
นี่ ผู้นี้เราขายผักการเกษตรขายบักพริกขายอันนั้นแม่ค้าก็ย่างหวนอยู่แล้วก็ได้แล้วย่านกล้อง <laughs> ไปช่วยซอยอยู่แต่ว่าผมบอกอยู่เฮือนพักอันนี้อีหยังขายหยัง
ขายข้าวปุ้น
ขายเส้นนะครับเด้อ ไอ้บ่มีเส้นมีสายก็มาได้นะครับมาหาเราได้เนี่ยเราจัดให้นะครับนี่แม่ค้าทั้งนี้นี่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  นี่เส้นข้าวปุ้นนะครับ ไปสมัครงานใส่กันยากบ่มีเส้นมีสายก็ต้องมาซื้อข้าวปุ้นแล้วไปกินซะก่อน เนาะ
โอเค
ทั้งนี้เป็นข้าวต้มแม่ค้ากินโซ่ให้เบิ่งพร้อมเด้อนะคันว่า
แซ่บๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
คันผู้ใดว่าย่านบ่แซ่บแม่ค้าเรากินโซ่ให้เบิ่งพร้อมนี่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 ข้าวต้มเราแม่จะบอกข้าวต้ม นี่
ข้าวต้มหมู
นี่ข้าวต้มมาทางนี้ก็
แม่นข้าวต้ม
ข้าวปุ้นเนาะแม่ค้าเนาะ นี่เราเอ็ดเป็นห่อเป็นห่อไปให้เรียบร้อยแล้วนี่ มาได้นะครับ เป็นหยังล่ะแม่นี่
มี
บักมี่โอ้
เม็นเม็น
เหรอ
บ่แม่นมังมีเม็น
เบน
เม็นเม็น
เบนเพิ่นห้องเบนบ่
โตเม็น
โอ้ เมน โอ้แนวแม่ยายแนวแม่ยายสีมากตัวนี้
เอาผักคะในใส่ผักอีเลิศในใส่
เออเออ ต้มแล้วก็ซุปบ่ต้มต้ม
ต้มแล้วก็ชุบ
ต้มแล้วก็เนียนเนาะ
ต้มแล้วก็เนียนบ่จังเนียนกับผักคะใส่ผักอีเลิศใส่ข้าวเบื่อใส่
เอ อ แกงกินเลย
อร่อย
เออ
ลูกหมู ซอยแม่ซอยแม่แม่
อันนี้ บักหอยทรายบ่นี่
หอยชาย หอย
โอ้ยผมผมบ่เฮือนอยู่เฮือนพักพักอยู่เฮือนพักครับผมมาเที่ยว
ฮ่าฮ่าผมมาเที่ยว
นี่ครับ นี่นี่มากล้วยเฮิมกล้วยสุกแล้วก็มีนะทั้งแม่ทั้งพี่
มาเที่ยวกินหมักกล้วยหั่น
อ่า แม่ค้ากะ รุ่นเก่าแน่จักหน่อยพร้อมตลาดตั้งพุ่นละเนาะ
เก้าคือซอยแม่นุ่นเก้านี่
แม่ค้ากะรุ่นตั้งแต่ตลาดตั้งพุ่นละ อ้าวเดี๋ยวมาได้นะครับทั้งนี้แล้วก็มีเพิงขายพร้อมเลยของเพิงของแท้เป็นบ่ ขวดละจักแสนละดิ
ลองแชร์
สองแสนนี่ครับประมาณสามร้อยกว่าบาทเด้อ อันนี้ ผักกับแกงคูน
เออ
บ่มีแต่มนแคนเนาะ นี่มีแต่แกนคูน
เออไม่ได้แกล้งคู่แล้ว
เออ บ่มีมนแคน โอ้เบิ่งเราเอ็ดข้าวจีข้าวจีปัดข้าวจีใส่นมบ่พ่อค้า
ใส่นม
โอ้ สินละไดสินละสิบพัน
ใส่ปาเต้สิบพัน ซาชิมิสิบพัน
โอ้นี่ครับข้าวจีเลย ข้าวจีขนมปังเฮาล่ะ ไทยก็เป็นขนมปังนะครับ อ้าวหน่อยกิกกี้อ้าว หน่อยกิกกี้แล้วทั้งนี้ โอ้เกิดจีแล้วจีหลายขนาดได้ครับคุณ ไม่ละจักพันละแม่ไอ้พ่อค้า
สองพันกีบ
โอ้สองพันกีบนะครับผัดจีเราเป็นตาแซ่บอยู่แล้วก็ให้ อ่ะชมไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศตลาดเมืองเซโปนนะครับ ทั้งนี้เพิ่นก็ขาย เขาเอิ้นคันบักเบงบ่นี่
ดอกไม้
ดอกไม้ทั้งพี่จะแม่นคันบักเบงอาจจะแม่นบักเอ่อบักเบงเนาะคันบักเบงเนาะ นี่ครับ สาวมาขายเครื่องสำอางความงามเอ่อทาครีมแล้วสิได้งามคือลาวเด้อผู้ขายคือผู้ขายเด้อผู้ใดเพิ่นก็มาซื้อไปใช้เด้อนี่ครับ นี่ครับเครื่อง ไอ้พวก
เครื่องกิฟฟารีน
กิฟฟารีนเครื่องแต่งหน้าพวกครีมทาผิวเนาะแม่ค้า ใส่แล้วก็สิผู้จบผู้งามคือลาวนี่ล่ะ <laughs> อ่ะให้ส่งให้มาแม่ค้า ทางนี้ขันมักเบงก็เป็นหยังอันนี้
กาแฟดีไวแล้วก็
โอ้
ยาดีประโรง
ยาดีบลงเออเอานะครับมาทางนี้ นี่คือตลาดเมืองเซโปนนะครับ บรรยากาศการขาย เนี่ยอยู่ในกินขายสินค้านะครับช่วงเช้านะครับตลาดเมืองเซโปนนะครับประมาณนี้นะครับ อืมมันยังไงล่ะปลายังล่ะนี่
ป้ายังขอบคุณแบบป้าปลูกป้าป้าพัน
ปลาบูติปลาบูน้อยติ จะเอาบ่สาวนี่
โดยเอา
หนูเอาไปจังไดกินครับ
เอาไปอ่อมใส่ผักขี้ขม
โอ้ ออมจะว่ากี่ขมติ ว้าแต่ออมแซ่บเลย <laughs> อ่านี่ครับ
แล้วก็ใส่กุ้งนะ
ใส่กุ้งน้ำโอ้เอา
ใส่กุ้งมานำ
เอาไปออมสู่ลูกสู่เต่าสู่แฟนกินเนี่ย
เลย
อ่ะครับ บรรยากาศทั้งนี้ก็ไม่เด้อกินบ่ได้แต่ว่าหันเอาไปใส่งานได้เนาะแม่เนาะ นี่ครับ <laughs> ไม่ปีกไก่บ่
ปีกไก่ปีกเป็ดปีกปลา
เออมากล้วยเราสุกจนเที่ยละ มามาซื้อซาลาบักกล้วยมือนางแล้วนี่
เออกด
ก็จะแซ่บเห็นเนาะ ทั้งนี้ว่าเราได้ปลาคอก็มาขายแม่นบ่แม่ค้าถุงละจักพันหรือแม่ค้า
ถุงห้าสิบ
ฮะ
ถุงห้าสิบพัน
ถุงห้าสิบพันนะครับปลาคอเนาะ
ปลาคอ
นี่ครับถุงห้าสิบพันนะครับ ก็ซื้อเราอยู่ดอกนะครับประมาณแปดสิบบาทไทย ยายนั่นนี่ขายอย่างเนาะ
ขายดอกโบขายเมล็ดดอกไม้
ขายบักเล่นขายดอกไม้ ผักแหน่สีเอ่อผักหอม
ผักบง
ผักบุ้งแหน่นี่ครับเราก็มาพ่อได้ เงินค่า เนี่ยเอ่อคำหมากพ่อได้ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนเนาะ นี่ครับ บรรยากาศนะครับตลาดเมืองเซโปนยามมื้อเช้านะครับประมาณนี้นะครับ มามุมนี้ก็ นะครับสาวเราขายผักเด้อทั้งนี้นี่ครับมีสุผักเนาะแม่ค้าเนาะ มักผักหยังนี่นี่เราใส่รถจักรละมาเองเลย <laughs> มาแต่บ้านได้ละแม่ค้า อ๋อนี่ครับเนี่ยเราเก่งได้ใส่รถจักรมาเลยผู้เดียวเรา นี่ครับ ทางนี้ก็ขายใบตองบ่ไหมค่ะ
แม่น
ใบตองใบตองกินบ่ได้แต่ว่าใช้
ค่ะขายตอง
พี่ซื้อเฮ็ดพี่
งานได้
แม่น
กินไม่ได้แต่ใช้งานได้เนาะ
ซื้อเฮ็ดเฟืองพี่
เอออันนี้เห็ดเฟืองโอ้ บ้าไม่เห็นละโงก
นี่เฮ็ดเฟืองนี่
นี่เห็ดเฟืองเราดอกบักใหญ่นะครับนี่นี่
ดอกบางใหญ่เด้เฮ็ดเฟืองธรรมชาติได้
นี่
ตองก็แต่แต่ก่อน
บ้านนี้กังเว้นก็ไปขายในตลาดกับเจ้า
ฮะ กลางวันก็ไปขายหมักเบง
ขายเวง อืม
ตอนเช้าจะขายเฮ็ดเฟือง
ตอนเขาขายเฟือง ตอนกังเว้นก็เขาไปขายในตลาดพุ่น
แมน
อ่า นี่ละแม่นเจ้ามันมาว่านนี่
จะเบิ่งนี่จะเบิ่งนี่
ดอกใหญ่ดีเนาะโอ้นี่ครับเห็ดเฟืองแล้วดอกใหญ่
จะเบิ่งนี่จะเบิ่งนี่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 
นี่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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
เนี่ยสาม
อะไรใหญ่ๆเนี่ย
สามดอกกับแกงอิ่มครับ
แกงกินกาอะไร
อ้าวขายอย่างน้องผู้สาวหน่อยอย่างนี้เนาะ
ขายผักขายมัน
ขายผักขายมัน ไม่ใช่ขายเรานะขายมันเด้อ
ขายผักขายมันขายเจ้าของ
ขายเจ้าของ หาเจ้าของมาขายแล้วเนาะเออ
อยู่ได้เสียไร
นี่ครับ นี่ครับ
ขายเท่าไรเจ้านะ
นี่นายเสียไร เราขายอย่างแล้ววะ เราขายหวายตัวหวายแก่แล้วนี่ นี่ผักพร้อมนี่มาแล้วนี่นะครับ มีทั้งกล้วยทั้งผักทั้งเห็ดนางฟ้าเห็ดขาวเนาะแม่ค้าเนาะ เอออันนี้เห็ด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 ขาวหรือเห็ดนางฟ้า
เป็นน้ำค่ะ
นางฟ้านะครับเห็ดนางฟ้าเนี่ยครับมาได้นับนี่นี่นะครับ สินค้าพื้นบ้านปูกับพื้นเลยนะครับ <laughs> นี่ครับแน่นอนครับตลาดเมืองเซโปนนะครับ
ซื้อเฮ็ดซื้อเฮ็ด
นี่ครับ ทั้งนี้ก็ป้าเขียดเราเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่หุ่นเนาะแม่ค้า ไปได้มาใหม่ๆจะไปคุบมาบ่
ไปคุบไปจับมันจะมาคือ
<laughs> เออเราไปคุบมาเองด้วยครับนี่ครับถูกแล้วจังพันละแม่ค้า
ยังไม่ได้ขายเลย
นะ
สิบพัน ตรงที่พันกีบ
สิบพันกีบ โอ้กับบ่แพงเนี่ยแหละครับเพราะถือเรา เขาเจ้าได้ห้างเพิ่ง
ชาวพัน
ห้างหนึ่งเนาะ
เออชาวพัน
สามพันนั่นนี่ครับ มาได้นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ อันนี้เด้ขายอย่างฉันนั่งอยู่นี่
นี่คือร้าน
<laughs> ร้านบ่โอ้มานั่งของไม่ไงอ๋อเลยมาขายของอ่า แม่ค้าทั้งนี้ก็
เอายังหมัดเอาหาแนวหมัด
ทั้งปอกทั้งแกะทั้งงานอยู่แล้วก็ได้เอา ไหว
จะเอาแล้วลูก
เอาแล้ว
ทั้งแกะให้พร้อมเรียบร้อยนี่นะครับ
ตัวนี้เอาแล้ว
เออนี่จิกแล้วก็มี
ใช่ไงเออจะต่อจะบาดดิ
เอา จักอยู่บ่ได้เศร้าแล้วก็ได้ทั้งนั่งขายทั้งจักทั้งปอกหวายให้
ไว้นี่เลยปะ
เออ ทั้งแม่ใหญ่นะพี่แล้วก็ขายกล้วยเนาะ
โดยขายกล้วย
นี่ครับ กล้วยอย่างเดียวแล้วก็ผักเนาะ
กับผัก
เออเอา
พันนี่ดิ
สินค้าเรามาใหม่ตลอดแต่ว่าคนขายกับผู้เก่านี่ละเนาะ เก่านะแต่ผู้ขายนี่ละ
ของอานาสะเพชร
ฮะ ผู้ใดข้านตำบักพริกข้านตำข้าวคั่วมาหาลาได้เด้อนี่ทั้งพี่ผู้ใส่กรุ๊ปงามๆพี่นี่นะแม่ค้าทั้งพี่
ใจเด้อ
มาได้เลยนี่ตลาดเมืองเซโปนนะครับ ทั้งนี้ก็ ขายขันบักเบ้งบอกไหมค่ะ
แม่น
นี่ครับขันบักเบ้งนี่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 
ขายค่ะมาเป็น มื้อนี้วันศีลมื้อนี้อ่ะ
ครับพี่ วันศีลบ่มื้อนี่
แม่น
โอ้สปอมี
ศีลใหญ่ได้มื้อนี้
ศีลใหญ่พร้อมบ่มื้อนี่แต่พอเห็นขันบักเบ้งหลายเนาะ อันนี้เป็นหยังไหมค่ะ
ขนม
ขนมโอ้ขนมยังก็เป็นสีหน้าตา
ไม่
โอ้บ่ค่อยเห็น มักฮุงสุกเหล้าสองหน่วยบักใหญ่โคโล เราขายพร้อมกันก็ขนม นี่ครับมาได้ทั้งแม่ค้าทั้งนี้นะครับนี่ครับ นี่ อยู่เมืองตลาดเมืองเซโปนเด้อ ครับ แม่ค้าทั้งนี้ขายทั้งปลาทั้งผักบานนี่ทั้งไตก็เป็นปลาปลาดุกเรา
เดือนละแสนหนึ่ง
หมักแข้งหมักเทิงหมักแตงมีเบิดเนาะแม่ค้า
มีเบิดมีเบิดครบครบ
นี่ครับ อ่ะกบยัดได้ อันนี้เป็นยังไงค่ะ
บอนบอนแหง
กุ้มบอนบอนมิ้นบอนแห้ง
บอน
เออบอนแห้ง้
โอ เอาไปแกงแล้วบ่
แกงไปแกงกุ้ง
โอ
ป่าต้ม้ใส่ป่า
บอนแห้งกันครับบอนแห้งเด้อนี่เด้อพร้อมแกงเลยนี่
หอมปลากุ้มแดง
อันนี้อันนี้เป็นยังอันนี้
แน่
เออ แมง แมงแมงดอกแมงดอกแดก
เออ
โอ้ หอยทรายหอยทราย
หอยทราย
อาหารสำเร็จรูปต้องมาทั้งพี่ทั้ง ทั้งสาวสองสาวทั้งพี่ <laughs> นี่ครับ บอกว่าจะเป็นอย่าง ลาบบ่
ลาปลา
ลาบปลาหมก
หมกปลา
ปลานะครับ
แกงไก่
แกงไก่ ต้มปลาเนาะ นี่ครับแก้วแล้วก็มีโอ้ยแม่น ไม่ยัง
ไข่ไข่ปลา
ไก่ปลานะครับนี่ครับปิ้งไก่แล้วก็มีมาได้ครับนี่ครับตลาดเมืองเซโปนนะครับของอยู่ของกินมีหลายนะครับ นี่ครับผู้ใดมาเราล่องบ่ผิดหวังครับยามมื้อเช้านะครับ
เล็กน้ำมันต้มเชอโล
โอ้แม่ค้าทั้งพี่สามคนนั่งเฮียงกันซอยลอยขายอย่างน้อยนี่เนาะ
ขายหอยขายปลาขาย
ขายหอย
ขี้เล็กขายน้ำผึ้ง
ขายปลา ขายผักขี้เหล็กขายน้ำผึ้งเนาะ นี่ผักขี้เหล็กเราอะไรเป็นก้อนให้อย่างดีนี่ครับ ทั้งนี้ก็เขียนแล้วก็ลวกให้เรียบร้อยเนาะแม่ค้ากองละจักพันละนี่
อ้าวไม่รอ
สิบพันสิบพันซื้อไปก็แกงได้เลยเนาะ นี่ครับนี่ครับมาได้ครับตลาดเมืองเซโปนนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งมุมนี้บัดนี้แม่ค้าแล้วก็ลังเบิ่ง YouTube เบิ่งคลิปเดียว <laughs> เบิ่งสตอรี่อยู่ <laughs> ขายขนมบ่แม่ค้า นี่ครับ ขนมละก้อนละจักพันละ
พันหนึ่ง
ก้อนละพันก้อนละพันนะครับก็คือเราได้นะครับ ขนมไปข้าวจีเนาะนี่เนาะ ข้าวจีทรงเครื่องบ่ อ๋อนี่ครับ บ่เห็น บ่เห็นหมูกระท่อก็เห็นเป็ดกระท่อเออหมูกระท่อบ่มากก็เบิ่งเป็ดกระท่อไก่กระท่อนี่แหละครับมื้อนี้เออนี่ครับ ของแม่บ่ไก่นี่ บ่นึกว่าของแม่ หรือของอันแม่ค้าผู้นี้ เราขายต้มข้าวเปียกได้จะทั้งนี้ นี่ อาหารการเกษตรมาทั้งนี้นะครับหวายก็ได้ มันละจักพันละแม่ค้าหวายนี่ สห้าพัน โอ้นี่ครับหวายเราไม่ได้ยอดใหญ่ๆได้ครับนี่เนี่ย ยอดใหญ่ๆยาวๆทั้งนี้กับบักแตงแล้วก็หน่วยใหญ่ๆยาวๆเนาะแม่ค้า นออย่างนอกกระสานบ่นี่
ยอดชาน
นอสารนะครับนี่ครับ
นอชาน
มาได้นะครับทั้งนี้ ผักกาดผักบุ้ง นะ นี่นะครับตลาดบรรยากาศตลาดเมืองเซโปนยังไม่เศร้านะครับ ดูนี่แล้วก็ขายหอย อันนี้
สาว
ตาวอ่ะ
สาว
เออตาวเอาไปแกงแกงใส่ปลาใส่หยังบ่แกงใส่กับ แกงใส่กระดูกเนาะอืม ปลาเรา ปลาคอเรา
ปลาคอ
ปลาคอตุงละจักพันละนี่
ห้าสิบ
ห้าสิบ อืมเดี๋ยวครับเดี๋ยวหลายเลยนะครับตุงละห้าสิบพัน อ่ะ ทางนี้กับบักพริก บักฮุง หัวปีแล้วก็มีเด้อบ่มีแต่หัวเดือน <laughs> แม่ค้าทางนี้แล้วก็จิบกาแฟไปนำ อ่า
ปล่อยจับเลย
หาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายไก่บ้านนี้ ไก่กระท่อได้อบ้านนี้หมูหมูกระท่อบ่มีมีแต่ไก่กระท่อมือนี่
แต่ไกลก็ชอบ
เออ
จักโตทั้งหมดน่ะ เจ็ดโต ฮอดบ่เจ็ดโตนะ
อ๋อ
เจ็ดตัวเมาเบิดเลยบ่แม่ค้า
ตาเมาล่ะ
<laughs> เพิ่นเมาบ่นี่
อ่า
เออหลายมาได้แล้วเพิ่นเข่งนี่
เพิ่นเข่งนี่ห้าแสนห้าแสนห้าเพิ่นก็บ่ให้ซ้ำ
โอ้ขอหาแสนห้าก็บ่ให้เพิ่นให้ห้าแสนติ
เออ ให้ห้าแสนสี่
อ๋อ
ให้เพิ่นหาแสนสี่ลูก
เออ
พันกี่
หนึ่งสิบพันกีบ จักโตแล้วนี่
เจ็ดโต
เจ็ดโต
อ่า
ห้าแสนสี่
เออ
อ่าที่ครับ นี่ครับบรรยากาศการซื้อขายไก่กระท่อ หมูกระท่อบ่มีมื้อนี่ เออ ทั้งนี้แล้วก็มีทั้งปีทั้งเดือนเด้ออยากเอาอันใดนะ <laughs> อันนี้เป็นหยังเหรอ
อ่อนแห้งลูกเออ
ฮะ
อ่อนแห้ง
บอนแห้งโอ้เอาไปต้มแล้วก็แกงนี่เลยบ่
แกงเชปลาเชอย่างก็ได้
แกงเลยบ่หรือต้มก่อน
เออต้มแหละต้มแล้วแกง
บ่ต้องต้มแม่นบ่ อ๋อนี่ครับบอนแห้งนะครับเอาไปแกงเลย
อันนี้คายไปด้วยให้ไม่เท่าก็ได้
เออ <laughs> ผมคือว่าใดผมอยู่เฮือนพัก นี่ สี่เออ เนื้อเนื้อหยังนี่
ชิ้นเห็น
สินเห็นนะครับนี่ครับนี่เนื้อเห็นนะครับนี่ กองละจัก พันจักแสนละไหมฮะ
เออก็ห้าสิบพัน
กองละห้าสิบพัน ครับ กองละประมาณแปดสิบบาทเขาซื้อเพิ่นอยู่แล้วครับนี่ครับ เห็นนะครับหากินยากได้เนาะ
หายากได้ชัดป่า
อันนี้
บางง่า
ขัวง่าง่าง่าครับบ่แม่นข้าวคั่วเบิ่งคือข้าวคั่วบ่แม่น ครับ สินค้าทางการเกษตรนี่หลายนะครับมาทางนี้เมืองเซโปนเฮามีหลายหลายอย่างทั้งนี้แล้วก็มีผักมีบักแตงนะครับมีบักกล้วยเนาะแม่ค้า นี่ครับ มาทางนี้เอาตอน ข้าวต้มเราก็เป็น นี่ครับข้าวต้มเพิ่นเฮ็ดบ่คือทางเฮาได้นี่ครับเพิ่นเฮ็ดเป็นสวยๆแหลมๆ <laughs> ขายดอกไม้พร้อมเนาะแม่ค้าเนาะขายผักพร้อม ห้ำเด้อห้ำเด้อผู้ใดอยากห้ำก็มาทางนี้ <laughs> แม่ค้าเราสิจัดให้ <laughs> ห้ำเอ่อข้าวสารกับห้ำสิมักอันใด เออสิกินอันใดเลือกได้นะครับ <laughs> ขายถุงละจักพันละแม่ค้าห้ำนี่
สิบพันกีบ
สี่พันกีบอืมนี่ครับเอาไปเกลือเป็ดเกลือไก่เด้ออย่าไปกินที่ผมมาได้ <laughs> อ่าทั้งนี้เราก็ขายผักหอมร่วมเป็นบ่ไหมค่ะผักหอมร่วมนี่แล้วก็ไอ้ ถั่วงอกถั่วงอกนะครับนี่อ่ะมาได้ครับตลาดเมืองเซโปนนะครับนี่ครับบรรยากาศ
เลือกแต่คนงาม
ประมาณนี้ล่ะขายแต่คนงามๆล่ะ <laughs> ต้องผมไง ทางนี้เราขายบักแตงอย่างเดียวแม่ค่ะ
โดย
โอ้ยมึงแน่หมดนะครับบักแตงเราไม่เป็นหน่วยใหญ่ๆเด้อ เราใส่ถุงถุงละจักพันละแม่ค่ะ
มีสิบพันกับสามพัน
สี่พันสามพันนะครับนี่ครับ แตงเรา นี่บรรยากาศนะครับตลาดเมืองเซโปนนะครับยามมื้อเช้านะครับ นี่ครับผู้คนกับคึกคักนะครับ นี่ครับนั่นมีแต่ ประเภทผักในหลายนะครับนี่ครับ
หมดแล้ว
ทั้งนี้ก็ขายขันบักเบง <laughs> ผักแน่เนาะทั้งผู้สาวทั้งพี่เราก็ขายผักนั่นบ่ <laughs> แม่นอยู่บ่ <laughs> นี่ครับผักรวมเรากองละจักพันละแม่ค้า
นะคะ
ฮะ
ชากันไหน
กองละห้าพัน อืมนี่ครับนี่ผักหอมเรา
เออชนะก่อนไปฮันแหละ
หลายอย่างครับ อ่ะเบิ่งไปเรื่อยๆครับบรรยากาศตลาดเมืองเซโปนน้ำเช้านะครับ นี่ครับ
อ่าตลาด
อ่าแม่ใหญ่นี่เราก็ขายอย่างเนาะขายบักแตงขายบักพริกเนาะ
ขายบัตรแตงเข้า
อันนี้
ยังนี่แหละนี่แหละ
แมงแมงแมงหยังล่ะนี่
แมงกิลีด
จิงรีดเนี่ยอันนี้ปลาบูตี
บ่แม่นปลาฟัน
ปลาฟัน
ปลาฟัน
อ๋อ ปลาปลาฟัง
ปลาฟัน
ปลาฟัน
อ่า
อ๋อ ปลาปลาบูบ่แม่นติ
บ่แม่นปลาฟัน
ปลาฟัน อ๋อขายกองละจักพันล่ะแม่ค่ะ
เศร้าพันกีบ
สามพันนี่ครับ
ขายไว้น้ำมันชี้แหละ
อืมบักแตง บักพริกขัวผู้ใดขี้ขั้นขัวขั้นตำก็ซื้อไปได้
เออ ซื้อเลยซื้อเลย
เออนี่อันนี้ข้าวคั่วเนาะ
อร่อยอร่อยเผ็ดค่ะ
รับรองว่าเผ็ดนั่นบ่
เออเผ็ด
เออบ่เผ็ดเอามาคืนได้เนาะแม่ค่ะ
เออได้
นี่ครับทางนี้คือกันขันบ่เชื่อ
มาซีมเบิ่งดูหมักเพชรคนนี้
ขันบ่เชื่อว่าเผ็ดน่ะซีมเบิ่งซะก่อนก็ได้ทางนี้
โลด
ซีมเบิ่งได้
บ่เผ็ดก็ซีมแล้ว
เออ
บ่เผ็ด
ซีมเบิ่งเบิ่ง
เพชรปะ
เออ <laughs> ซีมเบิ่งแล้วบ่เผ็ดบัดติ
บ่
ซีมหน่วยมันอ่อนมั่ง
ซีมร้อนๆเลย
อ่ะนี่ครับ
หวานช่วยโลด
อันนี้ไม่หยังเนาะนี่เนาะ
แซ่บ
ฮะ
แซ่บแค้
แปดแก้ว
แมน
เอาเอาไปไปจังไดกิน
อ้าวแควมากเด้
เขี่ยวหมากเขี่ยวหมาก
เออ
เขี้ยวหมากเขี้ยวหมาก
แมน
โอ้นี่ครับเนี่ยเขี้ยวหมากเด้อ
เสียด
เออสีเสียดสีเสียดบ้านเฮาตัวนี้เนาะ โอ้ยเพิ่นว่าอันนั้นผมก็เลยงงคันว่าสีเสียดก็พอเข้าใจอยู่
อ้าวมีอย่าว่ามีหูจักเนาะ
อ้าวคนคนผู้ไทยเนาะเพิ่นก็ต้องเว้าแนวนั้นแหละเนาะ
เออ แล้วมีไข่มดแดงของเด้ออาหารของสูงเด้อเหลือเหลืออยู่จานเดียวกำพร้าอยู่นี่มาเอาให้เราเนี่ยจานละ
คำผ้าเด็กคำผ้านี่เห็นบ่
จะ จานเท่าไดล่ะแม่ค้า
สิบพันเก็บ
สิบพันกีบนี่ครับนี่
นี่ของแซ่บนี่นี่นี่
ก็ซื้อ เออของเสียผู้เฒ่าแล้วกันนะ